สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้แอดก็มีแนวทางหวยรัฐบาล แนวทางหวยแม่น้ำหนึ่งประจำงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาฝากกันนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับผม แนวทางหวยรัฐบาลแม่น้ำหนึ่งงวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับผม วันนี้มีแนวทางหวยแม่น้ำหนึ่งมาฝากนะครับผม เรามาดูเลขสามตัวกันเลยนะครับผม แนวทางหวยแม่น้ำหนึ่ง แนวทางหวยรัฐบาลนะครับ งวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม แนวทางนะครับผม เลขสามตัวนะครับผม นี่นะครับ เลขสามตัวนะครับ เลขสามตัวแนวทางหวยแม่น้ำหนึ่งนะครับผม เลขสามตัวก็มีจะมี นี่นะครับผม แปด ศูนย์ เลขสามตัวนะครับผม เลขสามตัว แปดศูนย์สอง นะครับผม แนวทางหวยแม่น้ำหนึ่งนะครับ เลขสามตัวแนวทางหวยรัฐบาล เลขสามตัวแม่น้ำหนึ่งตัวนี้ให้ตรงๆเลยนะครับผม แปดศูนย์สอง นะครับ แปดศูนย์สอง นะครับ ใครชอบก็สามารถนำไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับผม แนวทางหวยแม่น้ำหนึ่งสามตัวตรงๆนะครับผม แปดศูนย์สอง นะครับ แปดศูนย์สอง นะครับ เรามาดูเลขสองตัวกันเลยนะครับผม เลขสองตัวนะครับ เลขสองตัวกันนะครับผม เลขสองตัวแนวทางหวยแม่น้ำหนึ่งนะครับ เลขสองตัวนะครับ เลขสองตัวนะครับผม เลขสองตัวก็จะมี เลขสองตัวนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลแม่น้ำหนึ่งนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับผม แนวทางหวยแม่น้ำหนึ่งเลขสองตัวนะครับผม ก็จะมี ศูนย์ แปด นะครับผม ศูนย์แปด นะครับ แล้วก็ ศูนย์ สอง นะครับผม แล้วก็ตามด้วย แปด สอง นะครับ นี่นะครับ แนวทางหวยรัฐบาลแม่น้ำหนึ่งงวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม หกสี่ นี้นะครับผม เลขสองตัวก็จะมี ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด สอง นะครับผม นี่นะครับ แนวทางหวยรัฐบาลแม่น้ำหนึ่งนะครับผม แล้วก็จะมีตัวเน้นสามหางนะครับ ตัวเน้นสามหางนะครับผม ตัวเน้นสามหางแม่น้ำหนึ่งนะครับ แนวทางหวยรัฐบาล งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ตัวเน้นแม่น้ำหนึ่งนะครับ เราจะไปกันที่ตัวเน้นแม่น้ำหนึ่งนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับผม เรามาต่อกันที่ แนวทางหวยแม่น้ำหนึ่งตัวเน้นสามหางนะครับตัวเน้นงวดที่แปดแม่น้ำหนึ่งเน้นสามหางนะครับผม มีเลขอะไรบ้างนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ เรามาดูตัวเน้น สามหางกันเลยนะครับแนวทางหวยแม่น้ำหนึ่งนะครับ ตัวเน้นสามหางนะครับ นี่นะครับตัวเน้นสามหางมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ นี่นะครับตัวเน้นสามหางแนวทางหวยแม่น้ำหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็จะมีแปดศูนย์นะครับ แปดศูนย์นะครับนี่นะครับแปดศูนย์ แปดศูนย์นะครับผมตัวเน้นสามหางหวยรัฐบาล แม่น้ำหนึ่งนะครับงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นี่นะครับแนวทางตัวเน้นสามหางนะครับ มีแปดศูนย์แล้วก็ตามด้วยก็ แปดสองนะครับแปดสองนะครับตัวเน้นแม่น้ำหนึ่งตัวที่สองคือแปดสองนะครับผม นี่นะครับแปดสองนะครับ ตัวเน้นตัวที่สามครับตัวเน้นตัวที่สามครับ ห้าสามนะครับห้าสามอย่าลืมนะครับผม ตัวเน้นแม่น้ำหนึ่งงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ตัวเน้นสามหางนะครับงวดที่แปดนะครับแม่น้ำหนึ่งเน้นนะครับสามหางมีแปดศูนย์ แปดสองแล้วก็ห้าสามนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับผม ใครที่ชอบก็สามารถนำไปซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับผม นี่เป็นแค่แค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผมให้ ให้เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผม ย้ำนะครับเป็นแค่เพียงแนวแนวทางเท่านั้นนะครับผม ขอขอบคุณแนวทางหวยรัฐบาลแม่น้ำหนึ่งงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมนี้นะครับผม ใครชอบตัวไหนกันบ้างนะครับผม ใครชอบตัวไหนกันบ้างนะครับผม ใครที่เข้ามาไม่ทันนะครับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ นี่นะครับหวยรัฐบาลแม่น้ำหนึ่งนะครับผม หวยรัฐบาลแม่น้ำหนึ่งประจำงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับหวยรัฐบาลแม่น้ำหนึ่งนะครับสามตัวนะครับผมเลขสามตัวนะครับแปดศูนย์สองนะครับผม แปดศูนย์สองนะครับผม สองตัวก็จะมีศูนย์แปด ศูนย์สอง แปดสองนะครับ ศูนย์แปด ศูนย์สอง แปดสองนะครับเลขสองตัวนะครับ ตัวเน้นนะครับตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นสามหางครับตัวเน้นสามหางแนวทาง หวยรัฐบาลแม่น้ำหนึ่งนะครับตัวเน้นสามหางนะครับผม เน้นเน้นครับงวดงวดที่แปดนะครับผมตัวเน้นสามหางนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลแม่น้ำหนึ่งตัวเน้นสามหางนะครับแปดศูนย์ แปดสอง ห้าสามนะครับผมแปดศูนย์นะครับตัวที่หนึ่งแปดศูนย์ตัวที่สองแปดสองนะครับ ตัวเน้นตัวที่สามนะครับห้าสามนะครับห้าสามนะครับ เลขสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมใครชอบก็สามารถนำไปซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับผม นี่เป็นแค่ ย้ำนะครับนี่แค่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม ใครชอบก็ตามได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แนวทางหวยแม่น้ำหนึ่งนะครับ แนวทางหวยแม่น้ำหนึ่งนะครับ งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ให้แอดด้วยนะครับผม ถ้ามีแนวทางหวยรัฐบาล เด็ดๆเดี๋ยวแอดจะมาแจ้งให้ทราบอีกนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้การติดตามตลอดมานะครับผมขอบคุณครับ